งานโอทอปนะคะ ไทยสู้ภัยโควิด -19 18 ถึง 26 ธันวาคม 64 นี้นะคะ ที่เมืองทองธานีนะคะ Challenge 1 ถึง 3 นะคะ เริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะคะ เปิดให้เที่ยวแล้วนะคะ มาเที่ยวมาช็อปมาชมกันได้เลยนะคะ ของขวัญของฝากจากผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นโอท็อปของแต่ละภาคเกือบทุกจังหวัดของประเทศไทยนะคะ มารวมอยู่ที่นี่นะคะ ที่เมืองทอง Challenge 1 ถึง 3 นะคะ อลังการนะคะ อลังการยิ่งใหญ่ของเยอะมากนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ผู้ประกอบการแต่ละท่านเนี่ย เรา ผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ จะมีการตรวจวัด โควิด พร้อมทั้งมีใบรับรองแพทย์เรียบร้อยนะคะ มีการ swab ก่อนเข้า เช็คตรวจทุกคนจะต้อง ผู้ประกอบการทุกๆท่านรวมทั้งผู้มาเนี่ยนะคะ จะต้องพร้อม นะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ ต้องตรวจเช็คต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะ ว่าพวกคุณปลอดภัยที่จะมาออกงานออกร้าน นะคะ กว้างนะคะ กว้างมาก กว้างมาก อันนี้จะให้ชมแค่ส่วนหนึ่งนะคะ นะคะงานโอท็อปนะคะโอท็อป ของดีของเด่นแต่ละจังหวัดแต่ละภาคนะคะ อันนี้มาจากทางใต้นะคะ ช่วงนี้ใต้นะคะพัทลุง สงขลา จะเป็นโซนๆนะคะ ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะคะ ของดีของเด่นนะคะ ของพื้นบ้าน แต่ละจังหวัดนะคะโอท็อปแต่ละจังหวัดยกมาไว้ที่นี่นะคะ คุณมาที่นี่ที่เดียวเนี่ย คุณจะได้ ครบเกือบทุกสิ่งที่คุณอยากได้ที่ของดีของเด่นแต่ละถิ่นแต่ละถิ่นที่คุณอยากต้องการนะคะ ที่คุณต้องการเข้ามาเลยนะคะ เสื้อผ้าสวยๆนะคะ อันนี้จะเป็นของใช้ของเสื้อผ้า ของกินก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งของฝากก็จะมีอีกนะคะ แต่ละที่แต่ละที่นี่ อ๋อไม่รู้นะคะว่าวันเดียวนี่จะเดินช็อปทั่วไหมนะคะ นู้นลึกๆไปแล้วแต่ละลึกนี่ก็จะมีแต่ละแนวแต่ละแนวแยกออกไปอีกนะคะ แต่ละซอกแต่ละชั้น นี่ก็มีสองฝั่งนะคะ ส่วนของพี่สาวนี่เอากะละแมมาลงค่ะกะละแมรวงข้าวนะคะ มีเพจกะละแม มีเพจกะละแมรวงข้าวนะสั่งได้นะคะ เราส่งวันรุ่งขึ้นคุณก็จะได้รับละของแล้วค่ะ กวนสดใหม่ทุกวันนะคะอันนี้กวนจาก ข้าวเหนียวเม็ดนะคะ7 ชั่วโมงถึงจะได้ทานนะคะ
ด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวคอยวันนี้พบกับมินิคอนเสิร์ตของคุณนิตยาบุญสูงเนินนะครับ 19 ธันวาคมครับมินิคอนเสิร์ตของคุณเต่าภูสิงห์ครับ 20 ธันวาคมครับ
และสำหรับผู้ที่อยากท่องเที่ยวนะคะ
อารมณ์ของ
การท่องเที่ยวมามีเปิดให้จองนะคะ
21 ธันวาคมขวัญใจของคุณยุ้ยเลย
มีทัวร์ได้
ไปทำงานในทุกที่ที่อยากไปด้วยกันอีกครั้ง
ใครอ่ะ เลอะเลย
เพราะการได้ออกเดินทาง
นี่ไง ดีก็แบบ
ช่วยให้ชีวิตสดชื่นยิ่งกว่าเดิม
เอาละค่ะกะละแมรวงข้าวของเราอยู่ประมาณโซน
ออกไปพบกับธรรมชาติที่สวยกว่าที่เคยรู้จัก
ตามแนวที่ 30 นะคะข้างๆเวทีกลางอันใหญ่เลยนะคะ
พบกับมินิคอนเสิร์ตของคุณนนทนนท์นะครับ 22 ธันวาคมครับมินิคอนเสิร์ตของคุณหญิงทิติการ 23 คุณเปาวลี 24 ธันวาคมมินิคอนเสิร์ตของคุณแช่มแช่มรำ
อันนี้ให้ดูเป็นส่วนหนึ่งนะคะขอเชิญชวนให้มากันนะคะ
25 ธันวาคมครับคุณเติ้ลขวัญแล้วก็วันสุดท้ายการจัดงาน 26 ธันวาคมนี้
เพราะว่าเดินเนี่ยคงจะไม่รอบคงจะไม่ทั่วนะคะ ใหญ่มากค่ะใหญ่มาก
มินิคอนเสิร์ตของสาวสวยเสียงดีมากๆนะฮะคุณวิวกัลยาณีครับ
อันนี้เป็น รัฐให้การสนับสนุนนะคะโอท็อปนะคะ
นะคะน่าติดตามกันทุกคนเลยทุกๆวันนะคะในช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะ
ของดีของเด่นแต่ละภาคแต่ละจังหวัดนะคะ เรายกมาไว้ที่นี่นะคะที่เมืองทองนะคะ challenge 1ถึง3 นะคะ
อย่าลืมนะคะมาสนุกสนานกันได้ด้านหน้าเวทีแต่ยังรักษามาตรการความปลอดภัยด้านสาธารณสุขเหมือนเดิมนะคะเข้มงวดเหมือนเดิมนะคะสวมใส่แมสตลอดทั้งการเข้าร่วมชม
นี่คือเวทีกลางนะคะ เวทีกลางจะอยู่ที่ประมาณ 26 ถึง 28 ของเราจะที่ 30นะคะ กะละแมรวงข้าวอยู่ด้านนู้นค่ะ